สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรถลูกค้านะครับ เดิมๆนะครับผมก็มาฟิตเครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนลูกแหวน นะครับแล้วก็ตัวดันโซ่ให้นะครับแล้วก็ชุดคลัตช์นะครับ เพราะว่าเวลาบ้านพี่ลูกค้าคนนี้นะครับเป็นสะพานเวลารถขึ้นสะพานนะครับ คลัตช์จะลื่นนะครับทำให้รถนะครับ มีแต่รอบนะครับไม่มีกำลังนะครับเพราะว่า คล้ายๆกับว่ารถ เครื่องแบบว่ามีแต่รอบนะครับกำลังที่จะขับเคลื่อนไปหรือแรงม้านะครับไม่ลงพื้นนะครับเพราะว่าชุดคลัตช์ลื่น นะครับผมม้าหายหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวซ่อมบำรุงนะครับผมก็ตอนนี้กำลังถอดนะครับ ชุดนะครับ ฝาสูบนะครับผม แล้วก็เสื้อสูบนะครับ แล้วก็ผมลองเอาไปขับนะครับมันจะมีอาการคล้ายๆกับว่า พอผ่อนแล้วท่อยิงด้วยครับผ่อนแล้วท่อยิงฟึดฟึดฟึดเหมือนมันจามครับ ไอตัวนี้นะครับให้เราดูที่บำบัดนะครับผม อ่าให้เราดูที่บำบัดก็คือตัวนี้นะครับผม เนี่ยครับพวกตัวบำบัดเนี่ยครับพวกสายที่ว่าไหลกลับมาเข้าคาบูเนี่ยครับ อ่าบำบัดมันจะเสียนะครับผม บำบัดก็อยู่เนี่ยครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ของใครที่ขี่มาแล้วจามฟิตฟิตฟิตนะครับ บางคันก็ผ่อนแล้วระเบิดท่อยิงปุ้งปั้งนะครับก็ตัวนี้เสียนะครับ ก็ทำหน้าที่คล้ายกับพวก อี จี อาร์ รถยนต์นะครับ ที่ว่ามันเอาไอไอเสียย้อนกลับมาเข้า ไอ ดี ใหม่นะครับผม พอระเบิดยิง <laughs> นะครับ มาเรารื้อออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู ชุด อ่า ชุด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  ชุดฝาสูบเสื้อสูบกันนะครับผม ว่าใช้มานานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับลูกค้ายังไม่เคยทำเครื่องเลยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มาลื้อดูกันนะครับ นี่ครับ อ่ะลื้อแค่นี้ก็น่าจะ ได้เห็นหมดแล้วนะครับ ก็ดึงฝาสูบออกมาเลยนะครับ มาดูฝาก่อนเลยครับคุณพี่ลูกค้านะครับ เนี่ยครับฝานะครับ มองไม่เห็นวาล์วเลยนะครับ อันนี้ก็คือนะครับที่ผมบอกว่าพอผ่อนแล้วมันยิงอ่ะ บำบัดมันเสียครับเนี่ยครับทำให้หัวเทียนบอดบ่อยนะครับแล้วก็น้ำมันจะหนานะครับเพราะว่า บำบัดอ่ะมันไม่ได้กรองเลยนะครับมันเหมือนกับว่า เอาไอเสียเนี่ยมาเข้าโดยตรงเลยนะครับความจริงมันต้องกรองนะครับผม อ่าเราก็เอาฝาออกมาดูแล้วมาดูที่เสื้อลูกต่อนะครับ อันนี้รื้อให้พี่ลูกค้าดูด้วยนะครับผมเพราะว่า เอามาจอดได้สองวันแล้วนะครับ รอคิวอยู่นะครับ รถเพียบเลยครับผมอันนี้ที่เสร็จแล้วนะครับมีข้างล่างอีกบานเลยครับผม แล้วก็เรื่องของงานอะไร นะครับ ก็มาช่วงที่ว่างานน้อยๆแล้วกันครับลูกค้า อย่ามาช่วงที่งานลูกค้าเยอะครับ <laughs> อ่าถ้ามามาช่วงที่งานเยอะก็จะรอคิวนานนะครับสองสามวันเลยนะครับ แต่รถเดิมๆมาผมทำให้นะครับ วันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ เอาเสื้อสูบออกมาดูกันครับ อันนี้ก็ดึงเสื้อออก นะครับก็สึกหรอตามอายุการใช้งานแล้วครับพี่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีกินน้ำมันเครื่องหน่อยๆนะเพราะว่า แหวนมันกวาดน้ำมันเครื่องกลับไม่หมดนะครับผมเนี่ยครับเวลาชักออกมานะครับ ก็จะมีเรื่องของเขม่านิดหน่อยนะครับส่วนลูกสูบนี่หนักเลยนะครับ ลูกสูบนี่แหวนนะครับ แหวนตัวล่างตายไปแล้วนะครับผมเนี่ยครับแหวนตัวล่างเนี่ยตายไปแล้วนะครับแหวนกักน้ำมันเนี่ย นะครับเหลือแต่แหวนตัวบนนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราอยากรู้ชัวร์ๆนะครับแล้วก็ ว่ามันหลวมเยอะไหมนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นสภาพลูกสภาพแหวนแบบนี้เราก็รู้แล้วแหละว่ามันหลวมมากนะครับ ถ้าเราอยากรู้ชัวร์ๆเราก็เอามาใส่ที่ เสื้อสูบดูนะครับผม นะครับ แล้วเราก็ดูร่องมันนะครับ ว่ามันหลวมเยอะไหมนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับประมาณสองมิลนะครับหลวมมากเลยนะครับปอกยุบเป็นร่องเลยเห็นไหม เนี่ยครับปอกสึกยุบเป็นร่องเลยนะครับตรงปลายปอกสูบนะครับ ยุบหมดนะครับผม อันนี้ก็เป็นสองสีเลยนะครับ อ่าข้างล่างนี่คือแหวนมาไม่ถึงนะครับที่เงาคือแหวนถึงแค่ข้างบนนะครับ ก็ช่วงระยะลูกสูบนะครับแล้วก็จะดังนิดหน่อยนะครับแบบนี้นะครับมันก็ ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะครับผมก็คือยังใช้งานได้แหละแต่จะควันนิด จามหน่อยหรือว่าไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีกำลังนะเขาก็เลยมาฟิตเครื่องกันนี่แหละนะครับผมสาเหตุเพราะว่า หนึ่งเลยถ้ารถไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีกำลังนะครับมาฟิตใหม่นะครับมาเช็ควาล์วดู นะครับมาเช็ควาล์วเช็คลูกสูบแหวนลูกสูบดูนะครับ แล้วก็ถ้าแบบเนี้ยคลัตช์ลื่นนะครับผมก็เดี๋ยวรื้อเปลี่ยนคลัตช์ด้วยนะครับ อันนี้ก็รื้อชุดเสื้อฝานะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิกลูกสูบแท้แหวนแท้ที่ศูนย์ให้นะครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์สี่แผ่นปะเก็นน้ำมันเครื่องหัวเทียนนะครับก็ประกอบให้เลยนะครับ ก็มาจอดวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็มารับได้นะครับเย็นๆนะครับเพราะว่า ต้องติดเครื่องลองขี่ก่อนสักยี่สิบกิโลนะครับผมก็ใช้น้ำมันประมาณเกือบ หกสิบ บาทนะครับผมในการ run-in ก่อนรถเดิมๆนะครับพี่เอาไปถึงจะได้ไปแซดได้เลยนะครับไม่ต้องรอ run-in นานนะครับไปถึงก็อัดแช่ยาวได้เลยนะครับนี้เป็นรถสเต็ปเดิมๆด้วยนะสตาร์ทมือสเต็ป touring นะครับสตาร์ทมือนะครับผมอ่า ก็สนใจอ่ะส่งรถมาทำได้นะครับ นัดวันนัดเวลามาเลยนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้าสามลูกค้านะครับ อันนี้มาจอดเมื่อวานนะวันนี้เสร็จ จอดเมื่อวานวันนี้เสร็จนะครับ อันนี้ห้าสาม ห้าสามสเต็ปดันโลนะครับ ก็ลูกค้าขี่ไปกับราชบุรีเพชรบุรีทุกวันนะครับอยู่เพชรบุรีแต่ว่าไปเรียนอยู่โปลี่ราชบุรีนะครับ อันนี้เครื่องเย็นนะครับ เพิ่งทำเสร็จเลย อ่ามาแล้วมาแล้วครับ เครื่องเย็นหรือว่าล้างน้ำเข้าก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเพิ่งล้างให้เมื่อกี้นะครับแวบเลยนะครับ น่าจะสาดน้ำเข้าเรือนแล้วครับ <laughs> แต่ก็สตาร์ททีเดียวติดแล้วครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็มาเมื่อวานวันนี้เสร็จ ส่วนคันนี้นะครับมาวันนี้เย็น นะครับมาวันนี้เย็นแล้วมีคิวอยู่หนึ่งคันนะครับพรุ่งนี้คันนี้เสร็จอีกวันหนึ่งคันนี้เสร็จนะครับคันนี้มาต่อคันนี้นะครับผม ส่วนที่เหลือด้านล่างครับ อ่าด้านล่างคืองานแบบว่า ไม่ค่อยรีบนู่นครับไม่ค่อยรีบนะครับจอดฝุ่นเกอะเลยนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ อะไหล่ซิ่งนะครับก็ส่งมาทำได้นะครับอะไหล่ก็ส่งมาแบบเนี้ย นะครับมาเป็นลังอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อะไหล่ส่งมาทำนะครับนู่นก็เตรียมแพ็คนะครับผม ก็รับหมดเลยนะครับรับทุกงาน ทุกชนิดนะครับ ก็เครื่องมือพร้อมอ่ะมันเร็วนะครับ หรือเสร็จก็ทำเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเครื่องมือก่อนเครื่องมือพร้อมนะครับเครื่องกลึงก็รับซ่อมนะครับ อ่าเครื่องกลึงก็รับซ่อมนะครับผมจะกัดฟงกัดเฟือง ทำลิ่มนะครับรับหมดเลยนะครับ อันนี้ก็พามาชมเครื่องมือสักหน่อยนะครับผม เร็วครับรื้อเสร็จปุ๊บ กลึงเลยนะครับตรงไหน หักแตกร้าว นะครับพอกเชื่อมสร้างนะครับทำให้เลยนะครับตามคิวไปเลยครับ